สวัสดีค่ะสำหรับช่อง noi-wi wilawan นะคะ วันนี้จะสาธิตการเปลี่ยนกระถางของต้นคริสต์มาสแล้วก็การปักชำหน่อของคริสต์มาสนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่แผ่นพลาสติกนะคะ แล้วก็ รองด้วย กากมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ ใส่ดินปลูกนะคะเข้าไปนะคะ จนเกือบเต็มนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ดละลายช้าและสตาร์เกิลจีนะคะ ปุ๋ยเม็ดละลายช้าเราจะใส่ประมาณ 6 เม็ดนะคะ สำหรับสตาร์เกิลจีก็จะใส่เพื่อที่ กันพวกเพลี้ยนะคะ แล้วเราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะเด็ดหน่อของคริสต์มาสมาชำนะคะ ตัวนี้สามารถปักชำได้เลย หรือจะพักไว้สัก1ชั่วโมงให้แผลแห้งก่อนก็ได้นะคะ ก็ใช้ไม้จิ้ม แล้วก็นำต้นไปปักนะคะ นำหน่อที่เราเด็ดไปปักลงนะคะ ที่ดิน ในกระถาง ต่อจากนั้นนะคะ เราจะโรยด้วยหินโรยหน้ากระถางนะคะ แล้วก็นำมารดน้ำนะคะสำหรับในขั้นตอนแรกดิฉันจะรดด้วยวิธีการจุ่มน้ำนะคะ พอน้ำซึมขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ เราก็จะนำไปพักไว้นะคะ ในช่วงแรกๆจะไว้ในที่แดดรำไรก่อนนะคะ ผ่านไปสัก2สัปดาห์นะคะ ดิฉันถึงจะนำออกมาสู่แดดปกตินะคะ แดดปกติก็คืออยู่ภายใต้สแลนพรางแสงประมาณ 50% นะคะ สักประมาณ1เดือนนะคะ เขาก็จะ งอกนะคะ ทีนี้เรามาดูต้นใหญ่ของเรานะคะ ต้นใหญ่ต้นนี้ก็ เลี้ยงมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนกระถาง ให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ขั้นตอนในการปลูกก็จะเหมือนเดิมนะคะ อันดับแรกเราก็จะ ใส่แผ่นพลาสติกนะคะ ตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ อาจจะทำการตัดนะคะ เพื่อให้ระบาย น้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวสับนะคะ รองขึ้นมาสักประมาณ2เซนติเมตรนะคะ ถ้าเป็นกระถางเล็กก็ประมาณ1เซน อาจจะมากกว่านั้นมากกว่า2เซนหรือ3เซนก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะตักดินปลูกที่เราผสมไว้ ลงไปนะคะ ลงไปสักประมาณครึ่งกระถาง แล้วก็จะใส่ปุ๋ยเม็ดละลายช้าออสโมโคสนะคะ ต้นใหญ่ก็จะใส่จำนวนเม็ดที่เยอะขึ้นอาจจะประมาณสัก10เม็ดนะคะ แล้วก็โรยสตาร์เกิลจีนะคะ เพื่อป้องกันพวกเพลี้ย ตัวสตาร์เกิลจีถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ส่วนปุ๋ยเม็ดเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ6เดือนนะคะ เราค่อยมาเติมปุ๋ยเข้าไปอีก นะคะ ถ้าต้นใหญ่เราก็ เปลี่ยนกระถางอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ เราดูต้นเดิมนะคะ ก็จะ นำตะเกียบหรือว่าไม้มาดันก้นนะคะ ให้เขาหลุดออก แล้วก็นำมาวางไว้ตรงกึ่งกลาง ของกระถางนะคะ ใช้มือจับต้นให้อยู่ประมาณช่วงกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ ใส่ดินเพิ่มเข้าไปนะคะ ตรงนี้เมื่อเราใส่ดินเราก็เกลี่ยนะคะ แล้วก็อาจจะใช้ช้อนอัดดินเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ น้ำของแคคตัสตัวนี้ก็จะมีความคันอยู่นิดนึงนะคะ ระคายเคืองผิว ถ้าคนไหนที่แพ้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะปลูกโดยใส่ถุงมือ ก็จะ เซฟตัวเองนะคะ ส่วนดิฉันไม่ถนัดนะคะ เมื่อเรากดดิน เรียบร้อยนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะโรยหิน โรยหน้ากระถางนะคะ ตรงนี้เพื่อความสวยงาม หรือไม่โรยก็ได้นะคะ เหตุที่ใช้ ตะเกียบปักด้วยนะคะ ว่าต้นเขาค่อนข้างจะเอียงนิดนึงนะคะ เราก็เลยช่วยดัดไว้นะคะ สำหรับต้นเล็กนะคะ เราก็จะ โรยหินเพิ่มนะคะ เพราะว่าตัวกระถางเขาก็ยังโอเคอยู่นะคะ สำหรับการรดน้ำนะคะ ต้นที่เปลี่ยนกระถางนี้นะคะ เราก็จะรดน้ำปกติก็คือ 7 วันรดครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะวางไว้ภายใต้สแลนพรางแสง 50 หรือ 60% นะคะ ถ้าได้รับแดดดีนะคะ เขาก็จะมีสีเข้มอม ม่วงนิดนึงนะคะ ถ้าแดดไม่ถึงต้นเขาจะยืดยาวไม่ค่อยสวยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ